อ้าวพี่บี
อ้าวแพ้ไหม
อ้าวพี่เก่งหายไปไหน
พี่เก่งหายไปไหนอะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะใช้ช่วงเวลานี้ในการเมาท์มอยพี่เก่งแล้วกันเพราะว่าไหนๆพี่เก่งก็ไม่อยู่แล้ว
พี่เก่งก็ไม่อยู่แล้วนะคะ
ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว
อ่ะคำถามมาเลยค่ะ
อ่ะคำถาม สวัสดีค่ะแพรไหมค่ะก็เข้ามาใน Sister ได้จากจริงๆรู้จักดอยแซนอยู่ก่อนแล้วเพราะว่าเคยมีทีมงานทักมาให้ไปถ่ายแบบโทรศัพท์อะไรแบบนี้ก็เลยพอจะรู้ช่องนี้อยู่แล้วด้วยแล้วหลังจากนั้นก็เหมือนเริ่มมีทีมงานเข้ามาติดต่อในการทำเป็นพิธีกรช่อง YouTube นี้เหมือนกันก็เลยได้เข้ามามีส่วนหนึ่งในจุดจุดนี้อย่างที่ทุกคนเห็นคลิปที่เคยถ่ายมาค่ะ
สวัสดีค่ะบีนะคะ คือก่อนหน้านี้ก็เคยทำช่องดอยแซนมาก่อน คิดว่าทุกคนก็น่าจะแบบมีคุ้นๆกันบ้างที่แบบมีไปออกเป็นแบบเป็นนางแบบให้กับช่องดอยแซน แล้วก็มีพี่ในทีมอะค่ะ เขาก็บอกว่าจะมีโปรเจกต์นี้ขึ้นมา ก็คือเป็นโปรเจกต์ของช่อง Sister เนี่ยแหละ เลยมาทาบทามดูว่าสนใจไหมอะไรอย่างนี้ พี่ก็เลยคิดว่าเออมันก็น่าสนใจดี ก็เลยแบบมาลองดูแล้วก็ได้มาอยู่ในจุดจุดนี้เหมือนของแพรไหมเลย แล้วก็เราก็ได้มาแบบว่าเอ่อเรียกว่าไงนะ
Okay.
คือแบบว่าลองลองกันไปเรื่อยๆเนาะมีแบบว่าจุดผิดพลาดจุดอะไรอย่างนี้ก็ยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้
ใช่ใช่
ถ้าเราแบบพูดอะไรที่แบบมันไม่ค่อยแบบโอเค
อ่ายังไม่ถูกใจอยากให้ปรับตรงไหนก็คอมเมนต์ได้เลยเพราะว่ายังไงพวกเราเออเออโอ้ยอยากคอมเมนต์แรงได้ไหมใช่ไหมแบบจิตใจบอบบางเดี๋ยวร้องไห้ใส่นะ
อะไรอย่างนี้ดูไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แต่อย่าคอมเมนต์แรง <laughs> อย่าคอมเมนต์แรง ใช่ เข้าไปเช็คดูทุกวันคอมเมนต์เกี่ยวกับอะไรบ้าง
เออ
<laughs> แพรไหมจะแบบว่าพี่พี่ดูนี่สิเขาคอมเมนต์อยู่กับหนู พี่ก็แบบว่าแพรไหมดูสิพี่ก็โดนเหมือนกัน
ไม่คือ คือทำไมใส่คือแบบทุกครั้งที่ถ่ายงานไป
เราเป็นคนแบบเซนซิทีฟนิดนึงเนาะเออพวกเรา
คือเหมือนให้ความใส่ใจกับทุกอย่างคือก็พยายามเต็มที่แหละรู้ว่ายังมือใหม่ด้วยเวลาเหมือน
อืม
launch คลิปออกไปเนี่ยเราก็จะไปไล่ตามดู feedback ของคลิปว่าโอเคมีใครเม้นยังไงบ้างให้เราปรับปรุงตรงไหนบ้างอย่างนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะอย่างคนที่หวังดีเข้ามาขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างใช่ ค่ะ
ของให้ใหม่คือมาครั้งแรกเก่งมากเพราะว่าไม่เคยทำงานแบบนี้มาก่อน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับแพรใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับแพรใหม่นะคะวันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับแพรใหม่นะคะ
สามสองหนึ่งสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับแพรใหม่นะคะพอมาทำครั้งแรกก็เลยเกรงแล้วก็แบบไม่รู้วิธีการพูดที่ทำให้คนฟังรู้สึกชิลมากขึ้นอ่ะเพราะว่าเราอะติดพูดแบบทางการเยอะมากในตอนแรกแล้วเลยแบบเทปแรกคือเลยแบบใช้เวลานานมากก็แบบโอเคขอโทษทุกๆคนด้วยแล้วก็แพรใหม่พัฒนาได้มาถึงจุดนี้ก็โอเคน่าจะโอเคแล้วล่ะค่ะ
อืม อืม ก็น้องเก่งมากๆแล้วเนาะ อันนี้ของพี่ก็ครั้งแรกที่มาก็ตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่าเพิ่งมาเคยทำอะไรอย่างนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกัน <laughs> หมายถึงออกกล้องออกอะไรอย่างเงี้ยคือสิ่งแรกที่กลัวก็คือกลัวพูดผิดมาก
อืม
กลัวพูดผิดมาก
ว่าปัจจุบัน ขออีกรอบนึง ว่าพอ ไอ จี เปิดให้อัพ story ภาพชัด อันนี้ธรรมชาติแล้วใช่ไหม ไม่ได้เหมือนห้องใช่ไหม ใช่แล้วพี่ก็เลยแบบค่อนข้างกังวลจะทำออกมาได้ดีไหม แล้วก็แบบ
เสียงจะโอเคหรือเปล่า มีกระตุกไหมมีติดขัดตรงไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ค่อนข้างกังวลมาก
อืม
แต่ก็จะพยายามแบบว่าปรับปรุงแบบเรื่อยๆเนาะ
ให้ไหมก็แอบตกใจนิดนึงเพราะว่าพี่เก่งอะเป็นคนพูดเสียงดังมาก
ทำไม
ขี้เกียจแบบโอ๊ยเข้าโปรแกรมนู้น
อ๋อหมายถึงว่าในเทปพูดเสียงดัง
ใช่ เวลาทำงานร่วมกันเอาเวลาทำงานร่วมกันแล้วกันใน moment นั้นอะไม่เห็นเป็นคนที่แบบพูดฉะฉานพูดชัดมากแบบสวัสดีค่ะวันนี้เราเรา
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ เออเออ อืม
วันนี้รอรอวันนี้รอรอ
อุ้ยพูดชัดจังวะ
เราอะมือใหม่กับพี่เก่งที่แบบ professional มากแล้วแบบได้แล้ว <laughs> เราจะพูดแบบเราจะพูดให้มันแบบเท่ากับเขาได้ไหมอย่างเงี้ยกลัวแบบคุณภาพมันลดลงหรือเปล่าแต่อันนี้ก็ถือว่าพี่เก่งเนี่ยเป็นคนที่คือเขาเรียกว่าอะไรมืออาชีพมากในงานด้านนี้แล้วก็พี่เก่งเป็นคนที่น่ารักตั้งแต่แรกเห็น
เอ้ยนี่เข้าใจ อืม อืม
ขอบคุณค่ะ
คือเขาไม่กดดันเลยแล้วก็ทำงานด้วยกันเรารู้สึกสบายใจมากๆ
ใช่ไม่เครียดอืม
ใช่แล้วก็พี่เก่งอะตอนแรกนะที่พี่ใหม่เห็นอะคือยังคิดว่าแบบ เออไม่ต่างจากแพรใหม่มากอะ คือยังไม่ได้ดูแบบแก๊ปห่างขนาดนั้นใช่มาตั้งแต่เรียนมัธยมตอนนี้อยู่ปีสี่เนาะตั้งแต่เรียนมัธยม
อืม ไม่ดูอ๋อ
ตั้งแต่เรียนมัธยม
เฮ้ยทำไมอ่ะพี่เก่ง <laughs> คืออะไรอ่ะ
พอมาทำงานร่วมกันครั้งแรกนะคะก็อันดับแรกเลยก็คือด้วยความที่พี่เก่งเขาแบบเป็นคนทาลิปสีแดง สีแดงแบบว่าเริ่มแบบกลัวๆแล้วเอ๊ะ
อืม อืม
<laughs> เอ๊ะถ้าพูดผิดพูดอะไรอย่างนี้จะมีปัญหาอะไรไหมวะ
อื
<laughs> เขาจะว่าไหมเขาจะอะไรไหมแต่ก็เออไม่ได้เหมือนอย่างที่คิดเลยค่ะเขาก็แบบน่ารักมากๆแล้วเขาก็คอยแบบ
ม
support อยู่ตลอดเวลาเลย
ขอบคุณค่ะ
โอ
ชอบอะไรไหน
้
แค่ไหมก่อนไหมน่าจะร่วมกันร่วมงานกันมาหลายเทปแล้วน่าจะพอแบบว่าเอ๊ะพี่เก่งน่าจะเหมาะกับแนวไหนยังไงบ้างอืม
อืมพี่เก่งนะอ่ะเปิดให้ดูแล้วกัน
โชว์รูป
รู้สึกว่าพี่เก่งอ่ะไม่เคยเห็นพี่เก่งมุมนี้เลยเวลาแบบไปไล่ตามดูใน YouTube ก็ไม่เคยเห็นพี่เก่งแต่งตัวแบบนี้ทุกคนว่าเข้าไหมเข้ากับปากสีแดงของพี่เก่งเข้ามาก
เข้านะ เพราะพี่เก่งเป็นคนชอบทาปากสีแดงมาก
เออ ใช
แต่ก็เหมาะกับ่เขาอยู่นะว่าไม่ได้
เอาแบบยังเอายังไงอะไรอย่างนี
เอออันนี้ก็จะแบบดูแบบเรียบหรูดูแพงขึ้นมาเลย
้ ใช่กับส้นสูงของพี่เก่งอืมเข้ามา
ใช่เข้ามากอ่ะเดี๋ยวพี่เปิดดูบ้างส่วนของพี่ก็คืออยากเห็นลุคนี้ เป็นแนวแบบเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยแบบเซ็กซี่เลยอะอยากเห็นเขาแบบว่าใส่แบบพวกแบบสายเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแนวแบบเซ็กซี่อะ
โอ้ อุ๊ยแต่มันก็เซ็กซี่มากเลยอุ้ยเซ็กซี่
เจอแต่ภาพแบบว่าเซ็กซี่เกินไม่ได้ไม่ได้พี่ว่าไม่ได้พี่ว่าเองอันนี้ไม่ได้เออฉัน
เดี๋ยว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 อันนี้มันชุดนอนไม่ได้นอน
นอนไม่ได้นอน
อย่างนี้เหรอ
เอออะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้เหรอพี่บี
ใช่อย่างเงี้ยสวยนะ เหมาะนะ
เซ็กซี่มาก
เออเซ็กซี่อยู่อะไรอย่างเงี้ยอืมเขาหุ่นดีเขาใส่แบบพวกชุดสีดำเข้าอยู่นะพี่เก่งอ่ะเออจะมีบาร์แล้วก็แบบอืมใช่
เราเอ้ยเราไปเก่งเขาหุ่นดีมากนะเห็นแบบเนี้ย อ่าใส่เป็น เอาใส่เป็นบราแล้วก็ใส่ blazer คลุมแบบให้เห็น
เฮ้ยอย่างนี้สวยอืมเขาน่าจะลองอะไรอย่างนี้ดูเนาะใช่เดี๋ยวว่างๆค่อยพาเขาแต่งตัว
เลิศใช่ใช่ใช่ ทุกคนอยากเห็นไหมทุกคนอยากเห็นหรือเปล่าคอมเมนต์มา
ใช่ คอมเมนต์
เฮ้ย จำชื่อรุ่นไม่ได้ทำไงดีคือใช้เป็นซัมซุงที่เป็นซัมซุงปุ่มกดอะปุ่มกดอันเล็กๆแบบเท่านี้
อ่า อ๋อ อ่า คุ้นคุ้น
ที่เป็นหน้าจอเล็กๆแล้วก็ปุ่มกดที่มันจะมีเกมงูแล้วก็เกมแบบสลับเพชรอะ ทุกคนน่าจะต้องรู้จักหอยใช้อันนั้นแหละใช้ตอนแบบประถมเครื่องแรก
อืม
ใช่
โอเคของพี่ขอเป็นแบบเออของ Android แล้วกันเนาะ Android เครื่องแรกที่พี่จำได้เลยก็พี่ใช้เป็น Samsung Grand สอง
Samsung Galaxy Grand สอง จอพี่บิ๊กแสบซีดระดับ เอช ดี
อันเนี้ยเป็นเครื่องแรกที่ใช้เลยแล้วคือใช้มานานมากประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วพี่ก็แบบเปลี่ยนมาใช้เป็น iPhone หก แล้วก็ยาวเป็นแบบ iOS เรื่อยๆเลย
อ๋อใช่ทำไมเหมือนกัน
ใช่เออ คือ
จากซัมซุงแล้วก็ Samsung Galaxy Mini อันนั้นคือเครื่องสองแล้วก็เป็น iPhone ยาวมาตอนนี้เลยใช่
อืม แล้วก็ iPhone ยาวใช่ไหมอ่าโอเค เราโชว์เลยไหม
อ่ะโชว์มา
โอเคอ่ะโชว์เลยอ่ะ
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ตื้อดื้อ
อ่ะ iPhone เหมือนกัน
เอ้า
iPhone เหมือนกันอย่างที่บอกเลยว่าใช้แบบ iOS มายาว่นานแล้วก็คือถึงตอนนี้พี่ใช้เป็น
ใช
iPhone สิบสองค่ะ
ของใหม่เป็น iPhone สิบสาม นี่
ใช้มานานมาก
เฮ้ยอยากลองไอเนี่ย headphone เพราะว่าช่วงแบบสักพักแล้วอะที่มันบูมขึ้นมา
อ๋อ อ่า เขาฮิตเพราะว่ากระแสวาย
มากๆ
ทู เค
ใช่วาย
อ่า
ทู เคเราก็ต้องใส่ headphone อย่างนี้แล้วก็แบบ
แล้วก็แบบ
อย่างนี้เออ
สองนิ้ว วาย ทูเค เออโอเคส่วนของพี่อยากลองเป็นแบบโทรศัพท์มือถือที่อยากลองก็คือเป็นตัว แอล จี Wing ที่มันแบบหมุนหน้าจอได้ หน้าจอมันจะหมุนได้จริงๆมันออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละแต่มันยังไม่ได้มีวางขายที่ไทย
แต่มันยังไม่ได้มีวางขายที่ไทย
หน้าจอหมุนได้
เออ
หน้าจอหมุนได้
เอ้าหมุนแบบนี้จริงๆล้ำ
เนี่ยเออเออใช่เออจอหมุนได้ ชึบล้ำเลยเอออยากลองทั้งที่มันออกมาได้สักพักแล้วยังไม่ได้ลองเลย
ทันสมัย
<laughs> อยากลอง
โอ้ โอเคแล้วเราก็ได้เมาส์มอยพี่เก่งแล้วก็เมาส์มอยในส่วนของเราไปแล้วเสร็จสิ้นแล้วนะคะทุกคนอ่ะสุดท้ายนี้ก็เดี๋ยวเราจะมีช่องทาง ไอ จี อยากมาฝากคือเป็นช่องทาง ไอ จี ที่รวบรวมการถ่ายรูปจากโทรศัพท์ในแต่ละรุ่นมาไว้อยู่ในนี้แล้วค่ะ
ใช่ก็คือเป็นการรวบรวมเอ่อรูปถ่ายจากสมาร์ทโฟนที่เยอะที่สุดนะคะเราเอามารวมเอาไว้ให้ใน ไอ จี เรียบร้อยแล้วถ้าใครยังไม่ได้ไปกด follow ก็คือไปกดได้เลยนะ
ไอ จี ชื่อ Sisters Tech ก็จะมีรูปพี่บีแล้วก็รูปแพรมาอยู่แล้วบ้าง
Sister Tech นี่เลย ใช่รูปแพรไหมใช่ค่ะ
ใช่ ก็ไปฝากไป follow ไปกดไลค์ด้วยใช่
ก็คือจะเป็นพวกเราทำนี่แหละ <laughs> พวกเราพวกเราจะเป็นคนทำ <laughs> นี่แหละค่ะ
<laughs> แล้วก็ไปคาเฟ่ทุกอาทิตย์ทุกวันเพื่อถ่ายรูปให้ทุกคนเอง
ใช่ ใช่
จะยอมอ้วนเพื่อทุกคนเอง
อยากเห็นโทรศัพท์รุ่นไหนเป็นพิเศษ หรือว่าอยากเห็นอะไรเกี่ยวกับ ไอ จี ยังไงก็คอมเมนต์ ตามไปคอมเมนต์กันใน
ได้
ไอ จี ก็ได้นะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ายังไงเราก็มีอัปเดตให้ทุกวันอยู่แล้วค่ะ
ใช่ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้พวกเราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย